พี่น้องมาเบิ่งเห็ดมาเบิ่งเห็ดมาเบิ่งเห็ดมาขี่ได้ปวดขี่มามาคำคำมาสิแว่ขี่กอไผ่ก็ได้จนเห็ดอากลากดูได้หลายคักปวดทั้งไตแห้งหลายโอ้ยหลายคักพี่น้องหลายคักเห็ดปวกอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็ดปวกหลายคัก จิ้มไปตำแก้วก็เด้อ อื่นจะทิ้งสิมาคุยหา ว่าอย่างอยู่บ่สูเนี่ยว่าอยู่บ่
เอาก็ว่าไปตัวโอ้บ่ได้เอิ้นเอาตุพิงมาเด้อ
โอ้ยยังมาลืมเอิ้นตุพิง ลืมเอิ้นตุพิงมันมืดมันมืดพี่น้องเอ้ยมันมืดมันหัวก็ขึ้นผู้หลัง มันหัวก็แตกมันหัวก็แตกน้อยๆอยู่ แล้วปิดปิดไปแล้วจู บ่ได้เอิ้นเย่มาบ่ได้เอิ้นเย่มา ว่าสิบ่มีพ่อเฮ็ดเนาะ ขี่สิเฮียฉันแล้วแว่ฉันแล้วมาขี่กับพ่อเฮ็ดเจ้าผู้โชคดีอ่ะ เอ้ย มืดเท่าได้แห่งเฮ็ดหลายบาทเอ้า เอ้า คืนเดียวสิมาสาว อืม อืมนี่ เอาละมันบ่เห็นหู ถุงก็บ่เดี๋ยวมา มื้ออื่นเพิ่นก็มาข้าวอากาศ สู มื้ออื่นขข้าวลาเลยมื้ออื่นบ่ได้หายาก บอกว่ามาโลด กูบอกมองเด้อมีถุงปุ๋ยพร้อมมีกวดน้ำพร้อมเด้อ